ไปค่ะ เราเดินต่อไปข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนสถานที่กันค่ะ ตามมานะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปตรงบริเวณด้านหน้านะคะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ pick happy time แม่บ้านประยุกต์นะคะ คลิปนี้ต่อจากคลิปเมื่อวานนะคะ เราเดินที่ป่า etangs de la julienne ค่ะ
มาค่ะ มาเลย
เราจะเดินกันต่อไปจนถึงตรงที่ใกล้ๆกับสนามเด็กเล่นนะคะ มาค่ะ มาเดินกันต่อเลยค่ะ
จากจุดนี้ก็จะเป็นทางเดินรอบๆเลยนะคะ เราสามารถเดินไปทางไหนก็ได้ค่ะ เพื่อนๆคะ ตรงนี้เขาจะมีบ้านสำหรับให้นกมาอาศัยอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะจะมีบ้านให้นกอาศัยอยู่ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่มากค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ คนที่เขารักสัตว์เขาทำบุญด้วยวิธีนี้นะคะ เขาซื้อบ้านมาวางไว้ น่าจะมีตัวสัตว์อะไรสักอย่างมาอยู่ อ้าวไม่ใช่นกค่ะ นี่ค่ะ เขามาวางไว้ ไว้ให้สัตว์มาอยู่ เพราะว่าต้นไม้ต้นนี้จะมีโพรงนะคะ แสดงว่ามีสัตว์มาอาศัยอยู่ ใหญ่มากเลย นี่ค่ะ เมื่อกี้เรามาจากจุดนั้นนะคะ เราเดินมาจากตรงโน้นนะคะ แล้วก็เดินมาจากตรงโน้นค่ะ เลาะแม่น้ำมาจากตรงโน้นนะคะ เดี๋ยวเราเดินกันต่อไปค่ะ ตอนนี้เราจะเดินไปข้างหน้าค่ะ เราไปจอดรถไว้แล้วที่ข้างหน้าโน่นนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นป่าเหมือนกันค่ะ ป่าที่เราสามารถเดินมาหาเห็ดได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีเห็ดแต่ว่ามีไม่ค่อยเยอะค่ะ แสงแดดมาแล้วค่ะ ตรงข้างบนนั้นก็จะมีทางเดินหมดเลยนะคะ ที่เราเคยมาเดินถ่ายคลิป ครั้งที่แล้วค่ะ
จากตรงจุดนี้ที่มองเห็นจะเป็นลานจอดรถนะคะ ช่วงฤดูร้อน แล้วก็ฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีคนมาเดินออกกำลังกาย มาทำกิจกรรมในป่าปั่นจักรยานอะไรพวกนี้นะคะ แล้วเขาก็จะจอดรถไว้ที่ตรงลานจอดรถตรงนี้ค่ะ ส่วนห่านแล้วก็เป็ดนี้ก็เป็น อาจจะไม่ใช่มีเจ้าของนะคะ ก็คือเขาอาศัยอยู่แถวนี้ค่ะ จากจุดนี้ก็จะมองเห็นทะเลสาบเล็กๆ หรือว่าแอ่งน้ำที่เราเรียกว่าเอตองนะคะ etangs de la julienne ค่ะ Etangs de la Julienne Etangs de la Julienne ตอนนี้เราก็เดินมาตรงที่ลำน้ำ ส่วนด้านบนที่ใกล้กับสนามเด็กเล่นและก็ใกล้กับแอ่งน้ำ etangs de la julienne นะคะ มองจากจุดนี้ก็จะเห็นสายน้ำเล็กๆไหลมาจากภูเขานะคะ แล้วลงมาที่ลำธารเล็กๆแห่งนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ Thank you for watching. Hope to see you again next video. Have a nice day. Love you guys. Love you guys.